สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกา นะคะ17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกา มาดูกันนะคะ หัวข้อนี้เนี่ยจะเป็นข้อความความรักจากพระพิฆเนศนะคะ อยู่ในช่วง 3 เดือนนะนับจากวันนี้ที่คุณเข้ามาดูเลยนะคะ นับไป 3 เดือน มาดูกันข้อความที่ท่านจะบอกนะ จะเป็นคำบอกคำสอนคำแนะนำหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือจะเป็นในเรื่องราวของความรักที่คุณกำลังจะได้เจอก็ได้นะคะ มาดูกันนะคะว่าท่านจะบอกอะไรนะ ขอพลังงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะมาดูกัน ว้าว priority นะคะ ดีใจด้วยนะคนโสดนะคะ ดีใจด้วยในเรื่องของความรักคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับสิทธิพิเศษในเรื่องของความรักหมายถึงอะไร อาจจะมีคนแนะนำนะ แนะนำคนรักมาให้คุณก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อน เป็นเจ้านาย เป็น พ่อแม่หรือเป็นใครก็ได้นั่นแหละนะ มีเกณฑ์เจอความรักแบบไม่คาดฝัน เหมือนคุณกำลังจะได้รับโอกาสนะคะจะได้รับโอกาสให้คุณเจอกับความรักในครั้งนี้ เหมือนมันเป็นเวลาของคุณแล้วนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องได้พบได้เจอกับคนคนนี้แล้ว มันเป็นประมาณนั้นนะคะเป็นโอกาสที่มีคนมอบให้ เป็นโอกาสที่มีคนหยิบยื่นให้ ให้ได้รู้จัก ให้ได้เจอกับคนคนนี้ มาดูกันนะคะ ไพ่ใบนี้จะบอกอะไรเพิ่มเติมได้อีกนะ Chariot สี่คทา สุดยอด The Star โอ้ สุดยอดเลยนะคะ คุณมีเกณฑ์เจอคนที่เป็นบ้านของคุณแล้วนะคะคุณเป็นบ้านของเขา เขาเป็นบ้านของคุณนะ ได้รับความรัก ได้รับความอบอุ่น อาจจะเป็นชาวทางไกล เป็นชาวต่างประเทศ เป็นคนที่มีความแตกต่างกันกับคุณก็ได้นะ มีเกณฑ์ได้แต่งงาน นะคะ คนคนนี้สามารถคบกันได้ถึงขั้นแต่งงาน การสร้างหลักสร้างฐาน สร้างความมั่นคง การเป็นครอบครัว การเป็นความหวัง เป็นความสุขของกันและกันแบบนี้เป็นต้น นะ เปิดมาก็สวยเลยนะ ราศีตุลนะคะ พลังงานสวยมากๆนะมาดูต่อนะคะ มาดูซิว่าข้อความความรักอะไรที่ท่านอยากจะบอกคุณอีกนะคะ Reflection นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของ การคิดพิจารณาเหรอ นะการคิดพิจารณา สิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ยบางคนคิดมากบางคนพอเจอคนที่แบบดีแล้วคนที่ใช่เนี่ยคิดมากนะทำเป็นเหมือนแบบมีฟอร์มอะไรประมาณเนี้ยแม่หมออยากจะบอกไม่ต้องคิดนะคะเขาเปิดโอกาสมาแล้วอันนั้นคือคนที่ใช่ลุยเลยนะคะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องพิจารณาเยอะ นะมันเป็นแบบนั้นนะคะ ไม่ต้องเก๊กละไม่ต้องมีฟอร์มไม่ต้องมารอนู่นนี่นั่นละนะคะมาขอขยาย reflection หน่อยนะแปลว่าอะไรได้อีกนะ3ถ้วย8เหรียญ สุดยอดเด็กเหรียญนะคะโหในใจนี่กระดีกระดาหน้าดูแล้วไม่ต้องวางฟอร์มนะคะไม่ต้องวางฟอร์มลุยได้เลยนะมันเป็นความรักที่มันเป็นความสุขมันเป็นการสานความสัมพันธ์ที่มั่นคงมันมีแต่ความจริงใจมันมีแต่ความสุขและมีแต่ความรักในนั้นนะคะมันมีการเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญซึ่งกันและกันแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะเป็นรักต่างวัยได้นะเป็นรักที่มันมีความแตกต่างกันกับคุณน่ะนะคะเชื้อชาติศาสนาสีผิวรูปร่างหน้าตาหรือว่าฐานะอะไรก็แล้วแต่อายุอาเยอะได้หมดนะคะ มีความสุขจริงๆนะสิ่งที่แม่หมอเห็นโชคดีนะคะ reflection นะ ลุยเลยไม่ต้องคิดเยอะนะคะมาดูต่อนะ โอ้ซักฉะนั้นสุดยอดนะคะ อิ่มหมีพี่มัน <laughs> อิ่มหมีพี่มันเหรอ นั่นแหละมันก็คือในเรื่องของความสุขความบริบูรณ์ต่างๆนะคะ การดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันคุณจะได้รับการดูแลนะคะคุณจะได้รับการเอาอกเอาใจหรือการเอาใจใส่จากคู่รักแบบนี้ก็ได้หรือว่าชีวิตคู่ของคุณนะมันมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของเงินทองคือบางคนมันอาจจะไม่ได้รวยมากขนาดนั้นแต่ว่ามีกินมีใช้สุขสบายแล้วก็ไม่เดือดร้อนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ก็เหมือนกันนะชีวิต มีในเรื่องของความสุขนะคะมีในเรื่องของความสุขมีในเรื่องของความ ราบรื่นเข้ามาในชีวิตนะคะ มาดูต่อนะ แต่อันนี้ที่เห็นเนี่ยโดดเด่นที่คนโสดเลยนะเนี่ยนะคะโดดเด่นที่ภาวะคนโสดมาก่อนเลยนะ มาดูต่อนะคะ ปกติดูราศีอื่นจะมาในรูปแบบของคนมีคู่ก่อนนะมาดูกันต่อนะคะ7ดาบ ไพ่พระ แล้วก็ สี่ถ้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะบางทียังหมายถึงในเรื่องของการรักตัวเองนะการรักตัวเองหรือการดูแลตัวเองนะทำตัวเองให้ดูดีเสื้อผ้ารูปร่างหน้าตาทรงผมหุ่นรูปร่างอะไรทุกอย่างนะ คือการดูแลตัวเองด้วยนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าสำหรับบางคู่บางคนนะคนที่มีคู่โดนทำลับหลัง นะคะอะไรแบบนี้ ท่านอยากจะบอกว่าให้อภัยเนาะให้อภัยนะคะแล้วก็ คุยกันด้วยเหตุด้วยผล เนาะแล้วก็ให้ความเมตตาต่อกัน นะคะ ให้อภัยคุยกันด้วยเหตุด้วยผลให้ความเมตตาอย่าเอาแต่ใจมันมีไพ่เกี่ยวกับในเรื่องของการเอาแต่ใจขึ้นมาการไม่ยอมเปิดใจรับฟังความคิดเห็นคนอื่นหรือว่าไม่ยอมเปิดใจที่จะรับอะไรเลยแบบนี้ก็ได้คนขี้งอนก็ได้ด้วยนะคะทุกอย่างต้องใช้เหตุผลนะในการดำเนินชีวิตหรือการมีครอบครัวแบบนี้เป็นต้นนะคะ อย่าเอาแต่งอนอย่าเอาแต่ไม่พอใจนะแล้วก็แบบปิด คืองอนอะงอนประมาณนั้น มาดูต่อนะไพ่จะบอกอะไร Inner knowing <laughs> บางคนถึงขั้นอยากไปปฏิบัติธรรมเลยนะอยากไปบวชหรืออยากไปหาความสงบสุขให้กับชีวิตนะคะบางคนชีวิตมันค่อนข้างวุ่นวายนะชีวิตค่อนข้างวุ่นวายชีวิตสับสนหรือว่าชีวิตมันมีปัญหามากก็ได้นะ คุณอยากที่จะแบบบางคนอยากจะไปบวชเลยนะอยากจะไปบวชอยากจะไปปลีกวิเวกก็ได้นะคะไปหาความสงบในจิตใจไปหาความสันโดษไปอยู่แบบสันโดษอ่ะบางทีอ่ะรู้สึกไม่อยากยุ่งกับใครก็ได้ด้วยนะสำหรับบางคนเป็นแบบนั้นหรือบางคนเจอเรื่องวุ่นวายจนอยากไปเนี่ยมันก็แบบเป็นแบบนี้ได้อีกในหนึ่งสิ่งที่พระพิฆเนศอยากจะบอกก็คือในเรื่องของการใช้สติให้มากใช้ความนิ่งให้มากนะอย่าใช้อารมณ์นะคะไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องอะไรเกิดขึ้นในครอบครัวหรือเกิดขึ้นกับคู่ของเราให้ตั้งสติเอาไว้ให้ดีนะตั้งสติให้มั่นอันนี้คือสิ่งที่ท่านอยากจะบอกให้รู้จักสงบมั่งอะสงบปากสงบคำบ้างแบบนี้ก็ได้นะ มาดูต่อนะคะ Temperance โอเค6ดาบ10ดาบบางครั้งสิ่งที่แม่หมอเวลาพูดไปเนี่ยแม่หมอจะแบบพูดแบบตรงๆนะบางครั้งไม่ได้แบบต้องใช้คำพูดสละสลวยมากนะคะแม่หมอจะพูดประมาณนี้แหละนะInner knowing นะคะ การที่เรามีสมาธิแบบนี้นะคะหรือว่าการที่ตั้งสติมันจะช่วยการปรับสมดุลในเรื่องของร่างกายและจิตใจเราหรือในเรื่องของคู่ครองได้ดีมากๆนะคะ มันจะช่วยในคลี่คลายในเรื่องของอุปสรรคและปัญหาต่างๆให้มันจบไป นะคะให้มันจบไปให้มันไปเริ่มต้นใหม่แบบนี้เป็นต้น นะ ต้องใช้สติให้มากๆนั่นแหละใช้สติใช้ความนิ่ง ให้มากๆนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปเองนะคะมันจะผ่านไปเองเรื่องเลวร้ายมันก็จะไม่เกิดขึ้นมันจะผ่านไปนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีการจบปิดฉากของมันนะแล้วก็เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ หรือว่าอีกในหนึ่งนะคะการได้รู้ได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงก็ได้การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้ด้วยนะ จนกระทั่งจบจากกันไปสำหรับบางคู่เป็นแบบนั้นก็ได้ มันเหมือนการได้เห็นสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิตนั่นแหละบางคนเป็นแบบนั้น มาดูต่อนะ Fulfillment นะคะในเรื่องของการ ศึกษา การเรียนรู้นะด้วยปัญญา นะคะ การเรียนรู้ด้วยปัญญาหรือว่าบางคนกำลังวางแผนก็ได้นะ วางแผนแต่งงานวางแผนจะมีบุตรวางแผนมีครอบครัว วางแผนซื้อบ้านหรือวางแผนอะไรก็แล้วแต่สำหรับบางคู่บางคนมีในเรื่องของการวางแผนเข้ามา แต่อีกในหนึ่งนะแม่หมอมองว่า ท่านบอกให้เรียนรู้กันมากๆเรียนรู้ด้วยใช้สติใช้ปัญญาในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันมองในแง่ดีแง่เสียแง่บวกแง่ลบ มองให้รอบมองให้ครบทุกอย่างนะคะเพื่อเอาใจเขามาใส่ใจเราและทุกอย่างเนี่ยมันจะมีการปรับเข้ากันได้ แบบนี้เป็นต้นนะคะ การมองคนในหลายๆแง่มุมเพราะว่าคนเราเนี่ยมันไม่มีใครที่แบบเป็นมุมดีที่สุดเสมอไปหรือว่าแย่ที่สุดเสมอไปนะทุกอย่างมันเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องมีการ balance ซึ่งกันและกันนะคะ พอมองหลายๆด้านปุ๊บเนี่ยเราจะเข้าใจเองแล้วแหละว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายมันเกิดอะไรเปิดใจยอมรับไงนะคะปัญหามันก็จบ นะมันก็จะกลายเป็นจบปัญหาไป มาขยาย fulfillment ต่อนะคะ เรียนรู้ที่จะให้อภัยเรียนรู้ที่จะให้โอกาสแบบนี้เป็นต้น นะคะ เรียนรู้ที่จะจบกับบางเรื่องแล้วเริ่มต้นใหม่นะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ที่มันสวยงามกว่าเดิมความสัมพันธ์ใหม่ที่มัน มีความสุขมีไฟมากกว่าเดิมรักกันมากกว่าเดิมแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ เนี่ยสิ่งที่ท่านจะบอกคือการเรียนรู้การให้อภัยเรียนรู้ที่จะให้โอกาสแบบนี้ นะ มาดูต่อค่ะ พระพิฆเนศจะบอกอะไรอีกนะข้อความความรักจากพระพิฆเนศ อ๋อ Splendor นะคะสวยงามมากๆเลยนะไพ่ใบนี้เนี่ยยังบ่งบอกในเรื่องของ การทำตัวเองให้มีความสุขหรือว่าเขาเรียกอะไรนะให้พูดจาภาษาดอกไม้อะ รู้จักอ่อนโยนลงบ้างพูดจาภาษาดอกไม้พูดกันดีๆในความสัมพันธ์ครอบครัวคนรักแบบนี้เป็นต้นนะคะการคิดดีทำดีพูดดีมันจะนำความสุขมาให้นะคะการมีจิตใจที่อ่อนโยนใครๆก็อยากเข้าหาการพูดจาอ่อนหวานใครๆก็อยากเข้าใกล้นะคะ มันเป็นที่รักของคนทั่วไปแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะท่านให้รู้จักดูแลเอาใจใส่ตัวเองด้วยนะคะเสริมเสน่ห์ของตัวเองด้วยการดูแลรูปร่างหน้าตาทรงผมทุกสิ่งทุกอย่างความสะอาดสะอ้านต่างๆด้วยนะคะ การที่เราจะใช้ชีวิตคู่กับใครคนใดคนหนึ่งบางสิ่งบางอย่างมันมีองค์ประกอบเยอะแยะมากมาย นะคะเพราะฉะนั้นแล้วการดูแลตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญด้วยส่วนหนึ่งนะคะ มาดูขยาย Splendor ต่อนะ 7ถ้วยแล้วก็ Strength แล้วก็2ดาบนะคะ การที่เราแบบดูแลตัวเองให้ดูสวยให้ดูหล่อให้ดูมีเสน่ห์เนี่ยนะคู่เราจะไม่ห่างเราเลยนะเขาจะผูกพันเขาจะคิดถึงจินตนาการถึงเราตลอดเวลาแบบนี้เป็นต้น นะคะ จะจินตนาการจะคิดถึงจะ ติดต่อสื่อสารกับเราตลอดเวลาแล้วเขาจะไม่ได้เปิดใจมองคนอื่นด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะทำตัวให้สวยงามทำตัวให้หล่อทำตัวให้ดูดีหรือทุกอย่างนะมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะมันจะทำให้คุณมีเสน่ห์มากๆคู่คุณจะไม่ไปไหนเลยจะคลอเคลียอยู่กับคุณนี่แหละ มันจะเป็นประมาณนั้นนะคะคิดฝันคิดถึงแต่คุณเพ้อละเมอถึงแต่คุณมันเป็นแบบนี้นะ บางคนน่ะราศีตุลลัคนาตุลคุณอาจจะไม่ดูแลใส่ใจตัวเองหรือเปล่าไพ่ถึงได้ขึ้นมาแบบนี้ นะคะสิ่งที่ท่านบอกก็คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะ มาดูต่อนะคะ ว้าวโอมเครื่องหมายโอมเป็นไพ่ Divine Support นะคะ การพูดอีกแล้วนะคะไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกในเรื่องของการพูดจาที่ดีนะการพูดจาที่ เขาเรียกอะไรนะ คำพูดที่ดีๆอ่ะคำพูดที่ให้เกียรติกัน คำพูดที่ หรือการให้ศีลให้พรกันก็ได้นะ แบบนั้นอ่ะหรือเป็นคำพูดที่แบบอะไรนะยกเยินยอสรรเสริญกันแบบนี้ชื่นชมกันบ้างอะไรแบบนี้นะคะมันจะทำให้แบบชีวิตคู่ของคุณอ่ะมันหอมหวานขึ้นอีกแบบมากๆเลย นะคะ อันนี้สิ่ง ไพ่แนะนำเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะชาวราศีตุลลัคนาตุลเพราะฉะนั้นนะ คุณต้องมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องแบบการพูดแบบนี้แล้วล่ะนะคะ พอไพ่ขึ้นมาเน้นในเรื่องของคำพูดว่าให้พูดจา ให้ดีแล้วคำพูดอ่ะมันจะศักดิ์สิทธิ์ คำพูดคุณจะศักดิ์สิทธิ์นะเมื่อไรที่คุณพูดดีพูดให้เกียรติคนอื่นนะคะแล้วก็พูดน้ำเสียงที่ดีด้วยนะ คำพูดจะศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วจะแบบคำพูดมีเสน่ห์นะแล้วมีคู่จะหลงอะเอาง่ายๆเลยนะคู่จะหลงจริงๆมันไม่ใช่แค่คู่ด้วยนะถ้าคุณเป็นคนที่พูดดีเมื่อไหร่นะคือคำพูดคุณมีเสน่ห์มากอยู่แล้วถ้าคุณพูดจาดีไม่พูดจาสบถหยาบคายนะแม่หมอจะบอกได้เลยว่าคู่คุณจะหลงในเรื่องปากคุณมากๆแล้วบางคนเป็นคนปากหวานหรือเปล่าเนี่ย นะคะคือมีเสน่ห์นะจังงังเกี่ยวกับในเรื่องของคำพูดนั่นแหละบางคนเสียงเพราะก็ได้นะ คะ มาดูต่อนะคะขอขยาย Divine Support <laughs> โอเค นั่นไง เห็นไหม อย่างที่แม่หมอพูดไปจริงๆนะคะ พอคุณแบบพูดดีอะไรดีปุ๊บเนี่ยนะ มีแต่คนอยากที่จะพูดกับคุณทางนั้นเลย เหมือนฟังคำพูดของคุณแล้วเขารู้สึกดีขึ้น ฟังคำพูดของคุณแล้วเขารู้สึกมีความสุข มีการจรรโลงใจมากขึ้น หรือฟังแล้วนะทำให้เขามีกำลังใจหรือมีชีวิตที่มันดีขึ้น มันปลุกความซึมเศร้าในตัวคนได้ด้วยนะคำพูดคุณอะนะคะ เนี่ยคุณทำให้คนหลงรัก คุณทำให้คู่หลงรักจริงๆนะ ในเรื่องของการพูดดี แค่คุณพูดดีเท่านั้นนะคู่คุณรักคุณมากเลยนะ เช่นคุณสรรเสริญเยินยอคู่คุณหน่อย อุ้ยวันนี้แต่งตัวหล่อนะ วันนี้แต่งตัวสวยดูดีนั่นนี่นั่น แค่เนี้ยคู่คุณทั้งรักทั้งหลงเลยแหละนะ ไม่ไปไหนเลยนะ จะบอกให้รู้นะคะ โหแบบ เป็นถึงขั้น Knight of Wands <laughs> มีไฟใส่กันมากๆมันเป็นอย่างนั้นเลยด้วยนะ แค่คำพูดเนี่ยแหละนะคะ อ่ะ มาดูต่อนะ อะไรอีกนะคะ อ่ะ be candid อีกแล้ว เอ๊ะ อันนี้มันคำพูดหรือหัวใจเนี่ย คำพูด be candid นะคะ เป็นจักระนะ เป็นจักระที่ 5 นะคะ จักระ เกี่ยวกับการพูดนะคะ พูดคุยปรับความเข้าใจกัน รู้สึกยังไงพูดออกมาอย่างนั้น อันนี้สิ่งที่พี่พิฆเนศจะบอกนะ ในเรื่องของการพูด ให้พูดด้วยความจริงใจ ให้พูดแต่สิ่งดีๆ ให้พูดแต่สิ่งที่ไพเราะ เพราะว่าคำพูดคุณนะมันศักดิ์สิทธิ์ คำพูดคุณมีพลังมากๆ ให้พูดแต่ความจริง อย่าพูดจาอะไรที่มันโกหกบิดเบือน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นคำพูดที่มันไม่ดีหรือผิดศีลผิดธรรมทั้งหลายนะคะ เนี่ยมันจะก่อให้เกิดความสุขมากๆเลย แค่คุณพูดดีเท่านั้นเองนะ แค่คุณพูดดีอ่ะแม่หมอจะบอกเลยความสัมพันธ์ในครอบครัวเปลี่ยนทันทีเลยนะ ทุกคนจะมีความสุขมากขึ้น หลายๆอย่างเลยจะมีความสุขมากขึ้น มาขอขยาย Be Candid หน่อยนะคะ 5 เหรียญ 5 ถ้วยเนี่ย ถ้าคุณพูดดีเมื่อไหร่นะ มันจะหลุดพ้นจาก เนี่ยความทุกข์ทั้งหลาย ความทุกข์ที่อยู่ในจิตในใจ การมีปัญหา การทะเลาะเบาะแว้งกัน การเลิกลากัน สุดท้ายอะถ้ามีแค่เปลี่ยนแค่คำพูดชีวิตมันราบรื่นเลยนะ มันจะกลายเป็นหกไม้เท้าเลย ชีวิตมันราบรื่น มันจะมีแต่ความสุข มีแต่ความสบายใจ มีแต่ความพออกพอใจ คือเรียกว่ามีความสุขมากๆอะนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นคุณจะเจอแต่ความทุกข์ จะเลิกแหละไม่เลิกแหละ จะอยู่ด้วยกันได้ อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ปากนี่แหละนะคะ พูดจาไม่ดีก็ไม่มีใครที่อยากจะเข้าใกล้ มันเป็นอย่างนั้น หรือมันสร้างความทุกข์ความเครียดแค้นให้แก่กันและกันก็ได้ด้วยนะ คำพูดมันเป็นอะไรที่มันบาดหมางที่สุดนะ มันก่อเกิดโทษเห็นไหมล่ะ มันเกิดแต่ความทุกข์นะ เกิดแต่การเลิกลาหย่าร้างนะ ใครก็ทนไม่ได้อะถ้าพูดไม่ดี อ่ะ มาดูต่อนะคะ พระพิฆเนศจะบอกอะไรอีก Positive outlook ทุกสิ่งทุกอย่างต้องคิดบวกให้มองหลายๆด้านมองรอบด้านมองหลายๆมุมนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างให้ปรับมาเป็นพลังงานบวกให้หมดเลยนะมันก็เป็นเช่นนี้เองอะไรอย่างเงี้ยเปิดใจ เปิดรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นให้โอกาสคนอื่นแบบเนี้ยคิดในสิ่งที่ดีคิดในสิ่งที่บวกสิ่งที่ท่านจะบอกอย่าใจแคบนะคะอย่าใจแคบนะเปิดใจรับฟังความคิดเห็นคนอื่นให้มากแบบนี้เป็นต้น มาดูซิไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมอีกนะ เมื่อใดที่คุณคิดบวกนะมันจะดึงดูดพลังงานบวกๆเข้ามาในชีวิตของคุณเองอะ่ะมันจะไหลเข้ามาเองเมื่อพอมันไหลเข้ามาปุ๊บมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆอีกนั่นแหละนะเข้ามาในชีวิตของคุณ นะมา The Sun เลยเห็นไหม สุดยอดมากอะ่ะสองคทา9ดาบนะคะเมื่อคุณคิดบวกเมื่อไหร่นะคะการสื่อสารเกิดเมื่อนั้นมันจะมีแต่ความสุขมันจะมีแต่ความร่าเริงสดใสนะความเครียดความหม่นหมองความวิตกกังวลมันจะหายไปมันจะเลิกเครียดอะเพราะความเวลาเราคิดบวกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันเป็นพลังบวกมันเป็นพลังของความสุขนะคะความเครียดไม่มีหรอกมันจะหมดไปทุกสิ่งทุกอย่างถูกฉายด้วย พระอาทิตย์นะคะความมืดก็ดับไปเมื่อความสว่างมาความมืดก็ดับไปมันเป็น The Sun มันเป็นไพ่แห่งความสุขมันไปเป็นไพ่แห่งความเจริญรุ่งเรืองนะคะการคุยกันก็มีแต่เสียงหัวเราะเนี่ยนะสองใบเนี้ยนะ เสียงหัวเราะมีแต่ความสนุกสนานกันในบ้านกันในครอบครัว แบบนี้มันจะไม่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเลย นะเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆมาดูต่อนะใบสุดท้ายละมาดูซิข้อความความรักอะไรที่พระพิฆเนศจะบอกกับชาวราศีตุลและลัคนาตุลช่วง3เดือนนี้นะคะ ว้าว achievement คุณเห็นไหมเอ่ยนะคะ มันจะเข้ากันได้แล้วมีความสุขมากๆคนโสดมีเกณฑ์เจอเนื้อคู่นะมาอีกแล้วนะคะ มีเกณฑ์เจอเนื้อคู่เจอคนที่ เข้ามา support ซึ่งกันและกันแบบนี้เป็นต้น นะคะเข้ามา support ซึ่งกันและกันเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วมันจะมีความสุขหรือมันมีความลงตัวนั่นแหละ นะ achievement นะความสำเร็จในเรื่องของความรักการเจอคู่ที่มีดวงสมพงษ์คู่ที่มันเกื้อหนุนกัน อะไรแบบนี้คู่ที่มันเข้าอกเข้าใจกัน แล้วมีเกณฑ์ได้แต่งงานด้วยนะ มีเกณฑ์ได้แต่งงานอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกๆเลยว่าคุณจะเจอคู่ มาขอขยายนะคะขอขยายใบนี้หน่อย achievement จะบอกอะไรเพิ่มเติมนะ9เหรียญ3ดาบ Devil เมื่อคุณมีความปรองดองกันมากขึ้นนะคะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคุณจะมีความสุขในครอบครัวกับคนรักมากขึ้นมันจะหมดปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ซับซ้อนเลยนะการที่คู่เราไปมีคนอื่น หรือเราไปมีคนอื่นแบบเนี้ยคือความสัมพันธ์ซับซ้อนนั่นแหละความสัมพันธ์ที่มีมือที่2มือที่3เป็นความสัมพันธ์ที่มันดราม่าเกิดขึ้นนะคะเมื่อไหร่ที่เราเข้าอกเข้าใจกันคุยกันเคลียร์กันในทุกๆเรื่องนะปัญหาแบบนี้มันจะไม่เกิดเนาะคู่ก็จะอยู่กับเราตลอดเวลาแล้วเราก็จะมีความสุขกับคู่เราตลอดเวลาแบบนี้ด้วยเหมือนกัน นะคะ แต่อีกแง่มุมหนึ่งสำหรับบางคนนะคะถ้าคุณเจอคู่ที่ ไปนอกใจมี2 3 4อะไรก็แล้วแต่คุณจะเลือกตัวคุณเองเลือกความสุขที่จะอยู่ด้วยตัวคนเดียวได้แบบโสดแบบสวยๆโสดแบบหล่อๆนะคะคุณจะสามารถเลือกแบบนี้ได้ด้วยแล้วก็มีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเองด้วยนะไม่ใช่ว่าทุกข์นะเหมือนคุณก็ เลือกที่จะตัดสิ่งนั้นออกไปอะไรแบบนี้นะคะโอเคแม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ